นี่ละ หนาว หนาวเย็นบ่หนาวเย็นกับมึงเอาพี่น้องครับ เป็นน้ำแข็ง สะพานข้ามแม่น้ำนี่กว้างครับ แล้วก็แข็ง เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว ย่างได้นะครับ ข้างหลังพุ่นเป็น บ้านคนนะครับ นี่เป็นสะพานที่บ่าวบ้านโนนเฮ็ดนะครับ งานก่อสร้างเด้อพี่น้องนะ นี่แหละผู้ใดถามเข้ามาก็มึงเอา ว่าอากาศช่วงนี้เป็นจั่งใดหนาวบ่เย็นบ่ ย่างจั่งซี้บ่แม่นว่าบ่หนาวเด้พี่น้องเอ้ย มือนี่ปวดแล้ว แข็งเก๊ก นะครับ ช่วงตรุษจีนนะครับ บางหม่องก็หยุด เป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ แต่ว่าไซต์งานบ่าวบ้านโนนหยุด4มื้อครับ หยุด4วันนะครับ บ่มีโบนัสนำเขาดอกงานก่อสร้าง ปวดแขนถือกล้อง โบนัสบ่มีครับ ส่วนมากสิเป็นงานเกษตรงานอุตสาหกรรมนะครับ <coughs> มีโบนัสนะครับ ได้เงินคนละแสน2แสน3แสนวอนแล้วก็ชุด กิฟต์เซตนะครับ ของกินนะครับ แต่ว่างานก่อสร้างบ่มีครับ แจกแต่ มาม่า แจกแก๊สแจกหมูแจกไก่นะครับ อาหารสด นี่ย่างกลางน้ำนี่พี่น้องนี่ นี่มึงเอาเด้อ ผู้ใดบ่ว่าสิบินมา ท่องเที่ยว อากาศเป็นจั่งใดนะครับบ่ว่าสิมาเฮ็ดงานนะครับมึงช่วงนี้ นี่อากาศเย็น เป็นน้ำแข็งหมดนะครับอยู่ไส อยู่บ้านโนนอยู่ภาคกลางครับ ยองคิโดครับ หนาวเย็นครับพี่น้องครับ หลังจากตรุษจีนนี่ไปก็สิเย็นจัดนะครับ อุณหภูมิติดลบที่16 17พุ่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็อยู่โตแล้วครับ อุณหภูมิอยู่โต น้ำแข็ง ก็แข็ง นี่ น้ำแข็งก็อยู่โตแล้วแข็งโตแล้วจักยามใดพุ่นล่ะครับหมด อากาศหนาวยามใดพุ่นล่ะมันจั่งสิเซานะครับ นี่ล่ะความเย็นความหนาวของเกาหลีใต้นะครับ ต่างจากบ้านเรา เย็นจัดครับ นี่ครับ เย็นบ่เย็นบ่เอาพี่น้องครับ นี่แหละ เกาหลีใต้ช่วงนี้ ลางคนก็ อยู่ในเมืองนะครับ โอ้ยปวดแขน ลางคนก็อยู่ในเมืองบ่ได้เห็นนะครับ บ่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำแต่ว่าบ่าวบ้านโนนอยู่ เฮ็ดสะพานข้ามแม่น้ำก็มีโอกาสถ่ายให้เบิ่งครับว่ามันหนาวเย็นส่ำใดนะครับ โอ้มือเย็นแล้วครับพี่น้องครับปวดแล้วแดงแล้ว เดี๋ยวขอ โตขึ้นไปก่อนครับ เข้าห้องก่อน ฝากไว้ส่ำนี้ครับอากาศหนาวเย็นครับเกาหลีใต้ช่วงนี้ครับดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องครับ บ้านเฮาก็หนาวก็อาจสิบ่หนาวปานนี้เนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม